สวัสดีครับผม โลโก้พิกเซล แล้ว ผมก็จะมา กินของหวานครับ ก็นี่ตอนกลางคืนนะ แล้วผม อยากกินของหวาน คือผมกินข้าวแล้วแหละแต่ผมอยากกินของหวานครับ ไม่ ช่วงนี้ไม่เคยได้แต่ของหวานเลยครับ นี่ก็จะเป็น มันเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ โอเค อะไร จะแกะยังไงวะเนี่ย ขอโทษนะครับ คือ ผมว่าต้องใช้เวทมนต์นิดหน่อย ก็ ว้าว นี่คือเวทมนต์นะครับ ก็ อันนี้ก่อนนะ เทนมนะครับผม ไม่ช่วงนี้แบบว่า ไม่ค่อยได้กินของหวานเลยนะครับ มีแต่ของคาวทั้งนั้นเลย ต่อไปนะครับนี่ไฮไลท์ของเรา นี่ เห็นไหม ว้าว อยู่ในห้องคนเดียวทำอะไรก็ได้ ช้อน โอ้ มองไม่เห็น นี่ดูนี่ ว้าว ไม่รู้เห็นไหมนะ น่าจะเห็นแหละ ไม่รู้เหมือนกัน จะกินอย่างเดียวตอนนี้ นี่ งูจะหก เป็นรสชาติที่ลงตัวจริงๆ อาจจะหวานมากไปหน่อย แต่ผมชอบนะ นี่ อร่อยอะไรอย่างนี้ เป็นรสชาติที่โหยหามานาน สุดยอด รู้ป่ะไม่เคยกินเลยนะเนี่ย ผมไม่เคยกินเลยนะดูดิ แซ่บจริงๆนะครับผม นี่ซดน้ำให้ดู ดีจริงๆ ผมไม่คิดเลยเนี่ยว่าผมจะได้กินอะไรตามแบบ พฤติกรรมของตัวเอง ปกติแบบผมกินดีๆไงแบบนั่งหลังตรงเลยอะไรเงี้ย ชอบมาก ครับผม แซ่บๆครับผม คือแบบเวลาผมกินอะไรที่ เวลาผมกินข้าวเนี่ย ตอนผม อยู่ในสายตาคนอื่นใช่ไหม เนี่ยแบบ กินแบบสุภาพเรียบร้อย อะไรแบบนี้เลย ใช่ เพราะผมกลัวว่าเขาจะมองผมยังไง แต่ พอผมได้มากินคนเดียวแบบนี้ ก็รู้สึกไปอีกแบบเลยนะครับ เพื่อความสะใจ ยกสด ใกล้หมดแล้ว หมดแล้วครับ นี่ โอเค ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะเข้ามาดูทำไม แต่ถ้าใครดูจบคลิปเนี่ยจนถึงตอนเนี้ย ก็ ขอให้มีชีวิตที่ดีนะครับ ทำอะไรก็สำเร็จนะครับ ไม่ต้องมาคาดหวังอะไร จากคนอื่นที่อยู่ใกล้ๆตัวเรา แต่ว่า อีกแป๊บนึงเขาก็จะไปแล้วนะครับ ขอให้เจริญนะครับ สาธุ ไปครับ แป๊บนึงครับ ลืมกินน้ำ อร่อยมากครับ มื้อกลางดึก เชื่อว่าหลายคน เวลากินน้ำเนี่ย อาจจะต้องยกเป็นขวดเลยนะครับ แบบ เราไม่เท ในแก้วแล้วก็ดื่มครับ มันไม่เท่นะ มันไม่เท่ เริ่มง่วงแล้ว หนังท้องตึงหนังตามันก็หย่อนธรรมดานะครับผม ขอไปนอนก่อนละ